สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ในคลิปนี้พลังงานในตอนนี้เวลานี้นะคะ มีใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างมันลอยมานะจากความรู้สึกนะคะ ธรรมชาติหรือ ธรรมชาติที่กำลัง สื่อถึงคุณให้คุณได้รู้สึกบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือ อะไรที่ไพ่ต้องการจะบอกกับทุกๆคนนั่นเอง เรามาดูกันสิว่าใครนะ ต้องการ พบเจอคุณ ต้องการคุยกับคุณ มีอะไรมากวนใจบางสิ่งบางอย่าง ที่ไพ่ต้องการจะบอกกับคุณนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ในตอนนี้เวลานี้ขณะนี้นะคะ ใครคิดถึงคุณอยู่นะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะตอนนี้เวลานี้ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Strength คนนี้ราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟมีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่บุคลิกภาพดี ดูเท่ ดูเซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์ friendly อบอุ่น มีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งบุคลิกภาพ ทั้งดวงตา คิ้ว จมูก ปากนะคะ ทุกอย่างมันดูมีเสน่ห์ มีออร่าในตัวเองมากๆ มีความเซ็กซี่ แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงค่ะ แล้วก็มีความเก่งกาจ มีความสามารถ เขาอาจจะโชว์พราวในเรื่องของตัวเองให้คุณได้เห็นนะคะ อาจจะเป็นคนที่เก่ง ทำงานเก่ง ขยันจริงจังในตัวเอง มีไฟ มีพลัง เป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นในตัวเองมากๆ ทำงานเก่ง เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจ มีพลังใจนะคะ สามารถที่จะ ให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ สามารถที่จะเข้าหาผู้อื่นได้ด้วยความฉลาด ความเก่ง ความสามารถของเขา เขาคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น หรือว่าปลอดภัย หรือว่าเขาเคยแสดง ความเป็นสุภาพบุรุษให้คุณได้เห็นนะคะ เป็นคนที่ แสดงออกกับความกล้าหาญนะคะ ที่อยากปกป้องหรือว่าอยากดูแล เขาเรียกว่าคุณและเขาอาจจะเจอกันแล้วมีเรื่องของการ take care ดูแลกัน คือการได้ดินเนอร์ ได้มีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน มันอาจจะมีบางอย่างหรือว่าหลายๆอย่างที่เขาทำมันแตกต่างจากคนอื่น แล้วก็มันทำให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่นโรแมนติก เหมือนกับว่าคนคนนี้สามารถปกป้องดูแลคุณได้ เขาอาจจะแสดง action อะไรบางอย่างให้คุณได้รู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่ในใจของคุณ เขาอยากเป็นฮีโร่ เขาเป็นผู้นำคุณได้ เขากล้าที่จะปกป้องคุณ กล้าที่จะใช้คำพูดวาจาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเชื่อมั่นในคำพูดของเขา หรือว่าการกระทำการปฏิบัติบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาคนนี้พยายามที่จะแสดง อะไรบางอย่างเพื่อที่จะพิสูจน์ ความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์ความรักของเขา นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Page of Cups นะคะ คนนี้แต่งตัวดูดีค่ะนะคะ เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัย แต่งตัวดูดี มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่โดดเด่น หรือว่าเป็นคนที่มาจากประเทศแฟชั่น หรือว่ายุโรปก็ได้เช่นกัน อาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือถ้าอายุมากกว่าก็เป็นคนที่ดูอ่อนกว่าวัยสมวัย เป็นคนที่มีความขี้เล่น เป็นคนที่มีความน่ารัก เป็นคนที่มีความชอบศิลปะศิลปิน ชอบเสียงเพลง ชอบฟังเพลง อารมณ์ศิลปิน อารมณ์ศิลปะนะ เป็นคนที่แบบมี energy พลังงานของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียใหม่ๆนะคะ โดดเด่นในตัวเองเขานะคะ อาจจะชอบร้องเพลงหรือว่าร้องเพลงเป็น หรือว่าชอบฟังเพลงมากๆ หรืองานของเขาเกี่ยวกับการ create design หรือว่าการคิดการออกแบบการวางแผน หรือว่า เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในการพูดนะคะ การพูดการเจรจาแบบนี้นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ The Moon 10 ไม้เท้า แล้วก็ The Fool เขาและคุณมันมีอะไรที่มันลึกซึ้ง คือ ดีฟลึกลงไปข้างใน ในเรื่องของ ความสัมพันธ์กัน แล้วก็ เขาเป็นคนที่มี Sixth Sense อะไรบางสิ่งบางอย่างของความเป็นผู้นำ Sixth Sense สัญชาตญาณในตัวตนเขาเอง คุณอาจจะรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่ของคุณ แล้วก็เป็นคู่แท้ เป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ หรือว่าเป็นความรักอะไรที่ก่อนอันนี้มันมีอะไรที่มันยังไม่ชัดเจน หรือว่ามันมีอะไรที่มันลึกซึ้ง มันอ่อนไหวมากๆก่อนหน้านี้ คุณอาจจะไม่ได้ ติดต่อเขา หรือว่าหยุดนิ่งของการสื่อสารไป คนคนนี้เป็นคนที่ดูคิดมาก คิดเยอะ จริงจัง ชอบเก็บอะไรไว้คนเดียวในใจ แต่บางทีได้พูดก็ได้พูดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีภาระหน้าที่ต้องแบกรับเยอะแยะเลยนะคะ มีความเป็นคนที่เป็นผู้สร้าง ผู้นำ เป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณ เป็นคนที่ เหมือนเขา อาจจะไม่เคย สมหวังในเรื่องราวของความรักเลยนะคะ แต่ว่า ในเรื่องของการงานเขาอาจจะสมหวังนะคะ แล้วก็ชอบความสุขนะคะ ชอบความสุข ชอบความสนุกสนาน ชอบการเดินทาง ชอบโลดโผน หรือว่าทำงานเกี่ยวกับ ธรรมชาติ การเดินทางนะคะ หรือว่าชอบ adventure แล้วก็เป็นคนที่ สนุกสนานนะคะ ขี้เล่น เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองได้ดีมากๆนะคะ เหมือนดูลุคเป็นคนเจ้าชู้ คนที่มีเสน่ห์นะคะ ความมีเสน่ห์ของเขาก็อาจจะทำให้คนนู้นคนนี้รู้สึกชื่นชอบสนใจ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Queen of Pentacles ค่ะ พลังงานธาตุไฟนะคะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ เขาคนนี้คุณอาจจะ นิ่งมาห่างมานะคะ หรือว่าคุณรู้อยู่ว่าเขาคือใคร สัญชาตญาณในตัวตนของคุณบอกว่าความรู้สึกนี้มันมีบางอย่างที่สวนทางกันอยู่ มันมีความรู้สึกบางอย่างที่สวนทางกัน มันอาจจะมีอะไรที่ไม่ตรงกัน ไม่เข้าใจกัน มันมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างก่อนหน้านี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเขาเองนะคะ หน้าที่การงานการเงินการเติบโต แล้วก็คุณอาจจะรู้สึกว่า หันหลังมาหรือ ตัดจบมาอะไรบางอย่างนะคะ ด้วยความที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่โอเคกับความรู้สึกที่เป็นอยู่ในตอนนั้นนะคะ คนคนนี้ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ 9 ดาบ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะ Two of Cups พลังงานของ Spiritual Connection เขาและคุณมีความเหมือนกันค่ะ มีรสนิยมเหมือนกัน ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน อาจจะพบเจอพบรักกันตั้งแต่ครั้งแรกเรารู้สึกว่าอบอุ่นผูกพัน รู้สึกว่า เป็นคนที่ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ใกล้แล้ว รู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่น รู้สึก เหมือนอยู่บ้าน รู้สึกไว้ใจ รู้สึกเชื่อใจ รู้สึกมันมีพลังงานความรู้สึกแปลกๆที่คุณไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน เขามีรสนิยมไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันกับคุณนะคะ มีความเก่งเหมือนกันกับคุณ มีความเก่ง มีความสามารถ ชอบ ทำงาน ชอบทำงาน ชอบลงทุน ถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างอะไรก็ตามแต่มันจะมีความที่ต่างกันนะคะ แต่ว่าเหมือนกัน มีรสนิยมไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว รสนิยมในเรื่องของการความคิดนะคะ เหตุและผล ความเป็นผู้ใหญ่บางอย่างที่เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ แต่บางอย่างมันเหมือนกับเป็นอะไรที่สะท้อนบางสิ่งบางอย่างถึงกันและกัน เขาเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะนะคะ อยู่ตลอดเวลาอยู่เสมอเลยในความคิดของเขา อาจจะด้วยความที่หน้าที่การงาน การเติบโตนะคะ เรื่องของธุรกิจต่างๆ แล้วก็เป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับ รู้สึกไม่ค่อยดี รู้สึก กลางคืนก็จะรู้สึก ฝันหรือว่าต้องใช้ ความคิดมากๆในเรื่องของการงานหรือว่าการออกแบบอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าการแบบ วางแผนการวิเคราะห์ การลงทุน การเติบโต Two of Cups เป็นพลังงานความ spiritual connection นะคะ soul connection หรือว่า twin flame เขาคิดถึงคุณมากนะคะ ความคิดถึงมาก ความกังวล ใจจะขาด ความเป็นห่วง นะคะ รู้สึกถึงคุณ รู้สึกเชื่อมโยง กับคุณ เชื่อมโยงในจิตวิญญาณ รู้สึกฝันถึง รู้สึก บางอย่างที่มันไม่สามารถสลัดความคิดหรือว่าความรู้สึกออกไป ความรู้สึกมันอบอวล วนเวียน ไหล นะคะ วนมาคิดถึงคุณอยู่เสมอเลย แต่ความคิดมันก็คือเหมือนกับว่าแน่นอนแหละความคิดเวลาที่เราออกไป enjoy กับการทำงาน ยุ่งกับการทำงาน เราอาจจะไม่ได้คิด แต่ว่า เราไม่ได้คิดถึงเขา 24 ชั่วโมง แต่มันจะมีเรื่องของการแบบก่อนนอน หรือว่าช่วงเวลากลางคืน อารมณ์ความรู้สึกอะ ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น มันทำให้คิดในช่วงเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็อยากที่จะได้ เหมือนได้มีโอกาสที่จะได้มาเจอคุณ มีโอกาสที่จะได้ ปรับความเข้าใจ พูดคุย อยากให้คุณรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณ มากนะคะ คิดถึงแบบใจจะขาดนะคะ บางทีก็รู้สึกเศร้า บางทีก็รู้สึก มี อะไรบางอย่างที่มัน Activate เขา Active เขาขึ้นมา คือกระตุ้นพลังงานของความรู้สึกของความเป็นเด็กอีกครั้ง กระตุ้นในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่อีกครั้ง กระตุ้นในเรื่องของความรู้สึกข้างในใจของเขาอีกครั้ง เหมือนกับว่า อารมณ์มันมีความรู้สึกดี แฮปปี้ มีความสุข แต่อยู่มันก็กลับมาเป็น อารมณ์อ่อนไหวหวั่นไหว เมื่อคิดถึงคุณ เมื่อคิดถึงคำพูดคุณ เมื่อคิดถึงการกระทำของคุณ คุณอาจจะมีความแตกต่างกับเขาในเรื่องของอายุนะคะที่ต่างกัน แล้วก็ ทางไกลต่างชาติ หรือเขาคนนี้เป็นคนที่สามารถที่จะทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ ทำงานอิสระ หรือว่าเป็นผู้นำความคิดการอ่าน การวางแผน แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดค่ะ มีการวิเคราะห์การวางแผนอะไรที่เก่ง เขามีอะไรเหมือนคุณมาก คือมันเป็นการแบบ อาจจะเป็นรักแรกพบ การตกหลุมรักครั้งแรก เป็นความรักที่หลังจากที่คุณเจอเขา คุณอาจจะรู้สึกไม่เหมือนเดิม หรือคุณและเขาคนนี้ไม่ได้ติดต่อกันเป็นปีแล้ว หลายปีแล้วนะคะ 2 ปี 3 ปี 2-3 ปีขึ้นไป ประมาณนี้ค่ะ 2-3 ปี ทีนี้แล้วเขากำลังรู้สึกอะไรกับคุณคะตอนนี้ เขากำลังรู้สึกอะไรกับคุณคะตอนนี้ Nine of Pentacles มันเป็นความรู้สึกของความมั่นคงมากๆนะคะ มั่นคงในความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ มั่นคงในความรู้สึกของการที่เคยพูดอะไรออกไป ความรู้สึกของความรัก ความรู้สึกของความผูกพันบางอย่างที่มันเข้มแข็ง แล้วก็ความหนักแน่นนะคะ การเดินก้าวไปในวันข้างหน้า เขารู้สึกว่าคุณและเขาสามารถที่จะ พูดคุยหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรักคู่ชีวิตกันได้ เขามั่นคงกับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณมากๆค่ะ ตั้งแต่ Strength ขึ้นใบแรกแล้ว แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะตอนนี้ 8 ดาบ ความรู้สึกเขาอยู่ที่คุณ คุณเป็นเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่สะท้อนให้เขาเห็นว่า ความรู้สึกของเขามีแต่คุณ แล้วเขากำลังรู้สึกยังไงกับคุณ 7 ดาบ ความรู้สึกมันเป็นบางอย่างที่มัน มีความกลัว มันมีความกลัว มันมีความหวาดระแวง มันมีความ หึงหวง มีความอยากรู้นะคะ อยากเห็น มันมีความรู้สึกของการแบบ จะทำยังไงดี มันมีเรื่องราวความรู้สึกของความสะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ ถึงเขาเกี่ยวกับตัวตนของคุณ สะท้อนความเป็นตัวตนของคุณเข้ามาทำให้เขารู้สึกว่าความขุ่นเคืองในอารมณ์ความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เขารู้สึกว่าคุณปิดกั้นเขาไปแล้วด้วย เขารู้สึกว่า เขารู้ ถึงพลังนะคะ บางอย่างว่าคุณปิดกั้นเขาไปแล้ว 9เหรียญแล้วก็ราชินีเหรียญ ปิดกั้นความรู้สึก ปิดกั้นการติดต่อเขา เขารู้สึกว่า เขาเสียคุณไป 9เหรียญ 4ไม้เท้า เขารู้สึกว่า เขาอยากมีคุณไว้ในชีวิต เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ เขาจะกลับมาสู้กับคุณ <laughs> เขาจะกลับมาสู้กับคุณนะคะ 4ไม้เท้า เขาอยากเจอคุณ เขายังมีคุณอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขา แต่เขาไม่รู้ว่าคุณคิดแบบเดียวกันกับเขาหรือเปล่า เหมือนเขาถูกขังอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้กับความรู้สึก เหมือนคุณ ปลดปล่อยตัวเอง แล้วนะคะ เขารู้ว่าคุณมีอิสรภาพมีความสุขของคุณมากๆเลย แล้วเขาไม่รู้ว่าคุณคิดแบบเดียวกับเขาไหม คุณเป็นเหมือนเขาหรือเปล่า แล้ว มาดูว่าเขารู้สึกกับคุณแล้ว เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณตอนนี้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณตอนนี้คะ The Empress คุณคือคนที่เขารัก คุณคือคนที่เขารักคนเดียว คุณคือคนที่เขาอยากเคียงข้างเคียงคู่ คุณคือคนที่เขาอยากเรียกว่าภรรยา นะคะ คุณคือคนที่ใช่ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เคยได้รักหรือว่ารู้สึกกับใครมาก่อนเลย คุณคือคนที่เขาอยากที่จะมีคุณไว้แต่เพียงผู้เดียว หวงแหนคุณ เขาหวงแหนคุณ เขารู้สึกรัก รู้สึกหลงเสน่ห์ แล้วก็อยากปกป้อง อยากดูแล อยากเทคแคร์คุณ อยากที่จะ คุณจะเป็นความรักคนสุดท้ายของเขา ตลอดไป เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ King of Swords คุณได้ใจของเขาไป เขารู้สึกเขามั่นใจมากๆว่า คือเขาอยากคุยกับคุณ เขามั่นใจมากๆว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา เขาอยากคุยกับคุณ ธาตุลม อย่างที่บอกว่าคนคนนี้ เขาพยายามที่จะ connect กับคุณในเรื่องของ spiritual connection เขาพยายามที่จะ สื่อสารกับคุณในเรื่องของการคุย อยากคุย อยากพบเจอ อยากที่จะ บอกคุณว่า เขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็เขายังยืนยันคำพูดเดิม Three of Cups เขาอยากแต่งงานกับคุณ คุณคือคนที่เขาคิดถึง เขาอยู่ด้วย มีความสุขมากๆ เขาอยากอยู่กับคุณ เขาอยากมีความสุขกับคุณ เขาอยากมีเรื่องราวดีๆกับคุณ เขาอยากจะเฉลิมฉลองความสุขกับคุณ เขาหวงแหนคุณ อัศวินไม้เท้า เขาคิดถึงคุณ เวลาที่เขาคิดถึงคุณ มันช่างมีความสุข มันทำให้หัวใจของเขามันเต็มไปด้วยความโรแมนติกยังไงไม่รู้ จากที่ดูแข็งๆตรงๆ มันมีความสุข มีความสุข มีความอบอุ่นมากๆ เขาอยากแต่งงานกับคุณ Three of Cups คือความสุข การเฉลิมฉลอง ความสัมพันธ์ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ว้าว สวยงามมากๆค่ะ ทีนี้มาดูสิว่า แล้วในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ อนาคตอันใกล้นี้เขาจะทำอะไรกับคุณ อนาคตอันใกล้นี้ ภายในปีนี้เขาจะทำอะไรกับคุณคะ อนาคตอันใกล้หรือภายในปีนี้ อนาคตอันใกล้นี้เขาจะทำอะไรกับคุณ เก้าไม้เท้า เขาจะ ทำอะไรกับคุณคะ อนาคตอันใกล้นี้ ภายในปีนี้ เขาจะ action กับคุณ เขาจะ action ค่ะ เขาจะวิ่งเข้าหาคุณ เขาจะเดินทางมาเจอกับคุณ ในอนาคตอันใกล้นี้ เขาจะทำอะไรกับคุณคะ ในอนาคตอันใกล้เขาจะทำอะไรกับคุณ เขาจะ action กับคุณ เขาจะจุดไฟในความสัมพันธ์ความรักขึ้นมาใหม่ เขาจะคุยกับคุณ King of Swords การคุยการเจรจา การทำในสิ่งที่ถูกต้อง การเริ่มต้นการพูดคุย เริ่มต้นการหาทางออก เริ่มต้นในเรื่องของการนัดเจอพบเจอ นัดเจอกัน นัดเดทกัน เคลียร์กัน เขารู้แล้วว่าเขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไง เขารู้ว่าเขาจะต้องพูดอะไรกับคุณ เขารู้ว่าเขาจะ action ยังไงกับคุณ คุณอาจจะได้รับการเซอร์ไพรส์การเดินทางมาพบเจอกับเขาหรือว่าการได้ติดต่อจากเขาค่ะนะคะ และภายในเร็วๆนี้เขาจะทำอะไรกับคุณอีกคะ ภายในเร็วๆนี้เขาจะทำอะไรกับคุณอีกนะ ผสานรอยร้าวความสัมพันธ์ของความรักที่มันเกิดขึ้น 1ไม้เท้า 3ดาบ แล้วเขาจะทำอะไรกับคุณอีกคะ Two of Cups จริงๆเห็น Two of Cups แล้วค่ะ แต่ไม่ได้เปิดออกมา The Hierophant King of Wands จะประสานรอยร้าวกับคุณ เริ่ม action เพื่อจะฮีลใจของกันและกัน เพื่อที่จะประสานรอยร้าวความรักความสัมพันธ์ความผูกพันเพื่อเคลียร์ใจต่างๆนานา Two of Cups ปรับความเข้าใจพูดคุย พร้อมที่จะเป็นคนรักของคุณ พร้อมที่จะมีคุณไว้ในชีวิต พร้อมที่จะ commitment กับคุณ หรือพร้อมที่จะวางแผนอนาคตร่วมกัน King of Wands เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนแน่นอน เขาจะ action กับคุณ การติดต่อสื่อสารพูดคุยจะมา การเคลียร์การเจรจาจะมา การหาทางออกระหว่างคุณและเขาจะมา การเดินทางมาพบเจอระหว่างคุณและเขาจะมา The Hierophant การแต่งงานสร้างครอบครัว การวางแผนของความรัก เขาจะคุยกับคุณแล้วก็พูดคุยเรื่องของทางออกระหว่างคุณและเขา การวางแผนอนาคตร่วมกัน การอยู่ด้วยกัน The Emperor เพราะเขาคิดมาแล้ว เขาคิดมาแล้วว่าเขาจะทำยังไงกับคุณ เขาวางแผนมาแล้ว เขารอ action เขาวางแผนมาแล้วจริงๆ King of Wands นะคะ อย่างที่บอกว่าธาตุไฟตั้งแต่ครั้งแรก เขามีความเป็นผู้นำสูง และเป็นคนที่ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขา คิดเขาวางแผน ไว้แล้วว่าเขาจะ action กับคุณยังไง เขารอจังหวะเวลาที่เหมาะสมขึ้น DY 10 ไม้เท้า เขาไม่รู้ว่าคุณรอเขาไหม แต่ว่า DY Masculine บอกว่า คุณรู้สึกบางอย่างได้ เขาคิดถึงคุณ เขารอจังหวะจะ action Rebirth เห็นไหมคะ Rebirth การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับคุณ Queen of Wands Queen of Wands กับ King of Wands ไม่น่าเชื่อเลย เห็นไหมคะ คุณมีอะไรที่คล้ายกันเหมือนกัน มีความอีโก้เหมือนกัน มีความอีโก้ มีไลฟ์สไตล์ชีวิต ความคิด มีความเป็นผู้นำเหมือนกัน แต่มีความต่างกัน เขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร เขารู้เขาเตรียมแผน เขาวางแผนมาแล้ว เขารอจังหวะ เพราะว่าขึ้น Divine Masculine เขามีความหวังกับคุณมาก เขามีความหวังกับคุณมาก แล้วเขาไม่ยอมแพ้ด้วย The Sun The Lovers ค่ะ เขาพร้อมที่จะ action กับคุณ เขารู้อยู่แล้ว เขาวางแผนมาแล้ว เขาเตรียมรอ action เพราะอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาก่อนอันนี้มันอาจจะมีเรื่องราวมีประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น มันมีเรื่องของการแยกห่างกันออกไป มันมีเรื่องของการแบบการได้มองเห็นตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง การได้เริ่มต้นฮีลใจของกันและกัน พร้อมที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์แบบมั่นใจมั่นคงแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา พร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุขแล้ว พร้อมที่จะเปิดเผยความในใจกับคุณ King of Cups Seven of Cups เขากำลังหาวิธีเข้าหาคุณ The Emperor เชื่อว่าเขาเก่งแล้วเขาฉลาดมากๆ นี่คือคนที่คิดถึงคุณอยู่ นี่คือความรู้สึกของเขา นี่คือคำพูดของเขา และนี่คือสิ่งที่เขาจะทำ นะคะ ในเร็วๆนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับการคุย ได้รับการติดต่อนะคะ ได้รับเรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานะคะ ความอุดมสมบูรณ์ความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ไม่น่าเชื่อเลยว่าสิ่งนี้ จะเป็นบางอย่างที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าเซนส์ของคุณที่คุณมีบางอย่างที่มันกำลัง จะเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น มันมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ มันมีการฮีลใจบางอย่างเกิดขึ้น มันมีผสมผสานความรู้สึกของ spiritual connection เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แต่อะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเข้ามา หลายๆท่านเป็นพลังงานนะคะ แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ก็คือการได้ตัดสินใจ ได้ปรับความเข้าใจกันอยู่ที่คุณแหละนะคะ ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง อยู่ที่คุณเท่านั้นนะคะ ถ้าก่อนอันนี้มันมีเรื่องราวที่เสียใจเจ็บปวดมาแล้ว แล้วมันนานมากแล้วอะค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็นอะไรพึ่งเหมือนกับมีบางอย่างที่อยู่ในช่วงของการห่างกันไปนะคะ 2 ปี 3 ปี และเป็นเรื่องของ spiritual connection บางสิ่งบางอย่างมันจะหวนกลับมาหากันและกันอย่างไม่น่าเชื่อจริงๆ แล้วก็มี DY ที่บางอย่างกำลังสื่อให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังคุยหรือว่าสานความสัมพันธ์กับคนที่แตกต่างกับคุณนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ฟังมาเป็น guideline เป็นบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ